วิธีดูแลดวงตายังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของผมว่าผมด้วยคนนึงและของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะฮะจริงๆแล้วเป็นไลฟ์สไตล์ที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีในการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเล่นมือถือทำงานในหน้าจอคอมอ่านหนังสือเพื่อที่จะไปสอบอ่านหนังสือเรียนอ่านหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ตาม ทั้งแชทกับเพื่อนในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยดังนั้นเนี่ย หน้าดวงตาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานหนักเป็นประจำทุกวันทั้งวันด้วยนอกจากการนอนนะฮะจริงๆก็ถือว่าตอนนี้ก็มี ผลิตภัณฑ์บำรุงนะฮะซึ่งเรียกว่าแบรนด์ Vita Berry นะครับผมที่แบบว่าผลิตมาจากเบอร์รี่ล้วนๆเลย7ชนิดนะครับผมก็ทำให้บำรุงสายตาจากการทำงานจากการใช้งานหนักทั้งวันครับผม
นี่มีท่าด้วย
มีท่าด้วยเขาเรียกว่าท่า V pose นะฮะเป็นท่า V pose นะเป็นท่าแบบว่าเป็นท่า Vita Berry เลยแล้วก็เป็นท่าที่
อ่า
เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมรักษาสุขภาพตากัน
อ่า
ท่านี้เลยนะฮะ
เอาลงหน่อยแป๊บนึงนะคะลงอีกนิดนึง
โอเค
โอเค
take ที่สองนะคะ ไม่มี product นะคะ
โอเค
อ้าว จริงเหรอโอเคเลย
ยากมากเลย
มันยากจากการทำพวกเนี้ย
nadech คะทราบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ต้องใช้สายตาอย่างหนักในแต่ละวันมีวิธีดูแลสายตายังไงบ้างคะ
โอ้ ย
สำหรับวิธีการดูแลสายตานะจริงๆแล้ว เรียกได้ว่าผมเนี่ยโดนทั้งแฟลชโดนทั้งแสงจากการถ่ายทำละครถ่ายทำโฆษณาถ่ายทำภาพนิ่งนะฮะรวมถึงกับการเล่นมือถือการแชทกับเพื่อนการพิมพ์งานในหน้าจอคอมการทำงานหรือว่าการ search หาข้อมูลในการเรียนเนี่ยถือว่าใช้งานทั้งวันเลยดังนั้นเนี่ยตาในวันหนึ่งเนี่ยล้ามากๆดังนั้นเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์นะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากผลไม้เข้มข้นเลยครับเป็นเบอร์รี่เข้มข้น7ชนิดก็ทำให้แบบว่าบำรุงสายตาให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นมา
อื
เป็นทางออกของคนที่ไม่รู้ว่าจะรักษาสุขภาพตาอย่างไงนั่นเองใช่
ม นี่ แล้วสาวๆสเปคที่ชอบนี่ต้องสายตาหวานเหมือนน้องยาย่าหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้โหนี่นะฮะผมว่าถ้าน้องอาย่ากินเบอร์รี่นี่น่าจะหวานกว่านี้ครับผม
อืม
รวมถึงคนไทยทั้งประเทศนะถ้าสาวๆคนไหนหนุ่มๆคนไหนมีสุขภาพที่ดีนะครับสุขภาพตาที่ดีเนี่ยรับรองเลยนะครับผมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้วีต้าเบอร์รี่ตัวนี้นะครับผม แซ่บแน่นอนครับ
เออแล้ว nadech สายตา
แซ่บด้วยสุขภาพดีด้วย
นี่แล้ว nadech สายตาหวานหรือเปล่าคะ
สายตาหวานไหมฮะหวานครับสั้นด้วยครับผม
เออเออแล้วส่งให้ใครบ้างไหมคะสายตาเนี่ย
ส่งให้ทุกคนเลยฮะ
เออ เหรอ ส่งให้พี่บ้างสิ
ส่งอยู่นี่ไง
เออ เออพี่ชอบ อ่ะ
ครับผม
โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอถามถึงเรื่อง
ค่าตัวอันนี้ก่อน
ค่าตัวนิดนึงงานนี้หลายๆคนมองว่าค่าตัวครั้งนี้เยอะขึ้นกว่าค่าตัวโฆษณาอื่นๆอืม
ครับผม โอ้ยไม่หรอกครับไม่หรอกฮะไม่
หลัก10 ล้าน
อู้ไม่ถึงกับสาธุแล้วกันนะพี่ถ้าได้ขนาดนั้นก็ดีครับผมอันนี้ไม่ถึงครับไม่ถึง
เออ ค่ะ ค่ะหลายๆคนมองว่าเอ๊ะท่านี้นี่20 ล้านหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงฮะท่านี้เป็นท่า V pose ฮะ V pose ไม่ถึงครับไม่ถึงฮะท่านี้
อ๋อ อ๋อไม่ใช่20 ล้านเหรอคะ
ไม่ใช่20 ล้านฮะ
อ๋อตกใจแต่มีคนมาว่าพี่เออัพค่าตัว เพิ่มขึ้นเป็นหลัก10 ล้าน
จริงๆไม่
ตรงนี้
น่าถึงขนาดนั้นเพราะว่า10 ล้านไม่น่าจะมีใครจ้างนะ
ค่ะโอ้ไม่แน่นะ
ใช่มันเยอะเกินไปพี่นะเงิน10 ล้านมันเยอะเกิน
เยอะเกินไปเยอะเกินไป เอาแล้วยังไงต่อคะเออ
อืม
อ่ะ
นี่
ครับมันมีกระเทยอลิน
อ๋อ
เออ
ได้ยินข่าว
อยากตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรฮะ
อืม
เขาบอกว่า
ไม่เคย
เออเคยเจอตัวไหมคะ
ไม่เคยเจอครับ
อืม
เขาว่าเขามีหลักฐานอะไรอย่างงี้ด้วย
รู้ว่ามีคนบอกแล้วครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ส่วนตัวเราทราบข่าวนี้มาจากไหนครับ
กลัวมันจะ
หรือว่ามีคนมาบอกพี่เออะไรอย่างนี้บอกหรือเปล่า
มีคนมาบอกครับผม
ใช่ไหมฟังไม่ได้ยิน
ใช่
อืม
กลัวคลิปกลัวอะไรมันจะออกมาไหมคะ nadech
ไม่กลัวฮะ
เออ
แสดงว่าเราก็ไม่มีความกังวลอะไรเลย
ไม่กังวลครับ
แสดงว่าเรามั่นใจว่าไม่ได้มีการถ่ายอะไรไว้
ไม่ ได้ทำอะไรที่เขาว่าครับ
ไม่ได้ถ่าย
อืม
Facebook ผมก็ไม่เล่นอยู่แล้ว Instagram ก็ไม่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
คิดว่ากระเทยเขามาเกาะกระแสเราดังไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลัง
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะฮะผมก็พูดไม่ได้ผมไม่ออกความคิดเห็นดีกว่า
โอเคเดี๋ยวพี่ขอย้อนถามถึงเรื่องงานโฆษณานิดนึงแต่เขาก็มองว่าสัดส่วนจากที่หายไปกับที่มีมาใหม่เนี้ย
ครับผม
อันมันเยอะขึ้นหรือน้อยลงหรือยังไง
ผมว่าเท่าๆกันครับผมเท่าๆกันไป
ค่ะ
ขอโทษทีนะครับพี่ๆสื่อมวลชน
ใช่
อ๋อ
ครับเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถึงคิวถ่ายรูปของ
ผมว่าจริงๆข่าวไม่น่าจะมีผลแล้วมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องของ กระแสมากกว่ากระแสด้วยภาพลักษณ์ด้วยแล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยคิดเห็นยังไงกับนักแสดงหรือว่าศิลปินคนไหนนั่นเองฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่คุยกันผมไม่เกี่ยวว่า
อืม อ่ะ นะ
ตอนนี้มีมาใหม่ๆกี่ตัวแล้ว
ก็จริงๆก็มี3ตัวครับ3
ใหม่สามตัวแต่ก็ไม่ถึง10
ครับผม
ล้านที่พูดใช่
ไม่ถึงครับทุกตัวไม่ถึงครับผม
อ๋อแต่ถ้ารวมสามตัวก็เกือบ
ผมว่านิดเดียวเองพี่ ไม่ถึง